แล้ว
ลาออกแล้วลาออกจากช่องแล้ว
ฮะ
กลัวอะไรไม่กลัว มีอะไรต้องกลัวอีกชีวิตนะ
โทษนะครับชื่ออะไรครับ
ครับ อ้าวลืมกันแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะมาจากช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะลาออกแล้วลาออกจากช่องแล้ว
แล้ว ลาออกไปไหนอะ
ลาออกไปก่อน
แล้วคนนั้นใคร
เอ้ย
สวัสดีครับผมแบงค์ปีครับ
ผมจะว่าผมตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเก๋ไก๋ไซเดอร์กับแปงปี
อะไร
ทำไมก็กูก็เพื่อนกัน
อ๋อใช่
มึงไปเรื่อยเนี่ยพาดหัวมึงเปล่ากูมีร้านวัว
อ๋อโทษ จะบอกว่า
อยู่ Lovepotion
เรื่องคุณนี่ไปเรื่อยนะครับคุณทำงานให้ Lovepotion แล้วคุณทำงานให้สไลเดอร์ด้วยเหรอ
เออ เฮียอันนี้แม่ง อันนี้ลีโอร้อยแก๊งนะ
คือผมบอกเลยถ้าแนะนำตัวนี่สวัสดีครับผมลีโอเบียเลิฟสไลเดอร์เออทั้ง Lovepotion ทั้งสไลเดอร์คืออยู่หมด
น้องๆหนูๆดูไว้นะคะถ้าอยู่เป็นว่า
อยู่เป็น
อยู่
เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกแห่งนี้
ทำดาวเวิลอยู่
อันนั้น
ไม่กลัวพี่ได้หมดอ่ะ
กลัวอะไร
ไม่กลัว
กลัวอะไร
ผมกลัวอะไรไม่กลัวมีอะไรต้องกลัวอีกชีวิตเนี้ย
แล้วไงต่อ
ไม่รู้มึงมึงอ่ะ
กูเห็นมึงคุยกันแบบโป๊ะบะ
มึง เออกูว่าเนี่ยจูกูได้คลิปหนึ่งนะ
อ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เอออ่ะมึงจะทำอะไร
อ่ะคุณมีอะไรครับ
คุณเนี้ยผมมีช่วงใหม่เลยให้แบบทั้งพวกคุณทั้งสองคน